ดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ทางช่องแบงค์นนทชัย Official นะครับ มื้อนี้นะครับ อ่า ไลฟ์ที่ห้าสิบเอ็ดจะได้ไม่ลืมกันนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศการซ้อม แม่สวัสดีครับ
แม่สวัสดีค่ะ แม่ตู่สวัสดีค่ะ
มีมีเด็กน้อยมารอซ้อมก่อนเพื่อนเลย
ค่ะแม่
แล้วก็มีอะไรบ้างในกระเป๋ายูกินะครับ
แม่นี่บ่
ให้ไอ้เบิ้งเลยบ่ให้ไอ้เบิ้งเลยบ่ทุกอันเลย
ได้ค่ะ
ว่าน้องพกอะไรมาพกอะไรมาซ้อมบ้างนะครับ
โอ้คือหกเถอะละไอ
ออกมาเบิร์ดเลยดิ
ยี่หลาหวัดดีจ้าลูก
สวัสดีค่ะ
โอ้ยบ่ได้ถ่ายคลิปลูกสาวโดนหรอกพี่น้องเลย
มีมีอะไรบ้างกระเป๋าตังค์
กระเป๋า
มีเงินจากบาท
สวัสดีพี่ตู่จ้าพี่ตู่เดินหาอะไรไวๆค่ะ
มีเงิน สองร้อยค่ะ
พกตังค์มาสองร้อย
เป็นบลิงชาวบลิง
อุ้ยกระเป๋าคืองามเด้อ
แบ็คพิง
แม่หยังแบ่งเธอสัมผัสได้หยังน้องแบ่ง
เด็กจริง ม่านเบิ่งกระเป๋าน้องครับแม่ว่านพกพกหยังมาเนี่ย
มาซ้อมแต่ละเทียเนี่ย
มาซ้อมครับ
อืม
ก็เลยซ้อม กระเป๋าตังค์หนึ่งแล้ว อะไรอีก
โทรศัพท์
โทรศัพท์มือถือ
แม่ไฟกลับร้อยเอ็ดแล้วบริทายรูปบริทายขีดเวลาฝากพี่น้องโดนแล้วค่ะ
โทรศัพท์มือถือ อะไรอีกคะ
มาแอมแปะน้ำช่องอันแบงนนทชัย
อันนี้แม่อ่านมันเป็นแนวอั่น เวลาบ่มีแนวอั่นน้ำยาบ้วนปากแม่
โอ้สเปรย์ดับกลิ่นปาก
ค่ะ
อืมสเปรย์ดับกลิ่นปากแล้วหนึ่ง
พกมาเผื่อเดี๋ยวหมู่สิเป็นลมเวลาขึ้นฮ้าน
<laughs>
อันนี้แนวฉีดคอค่ะ
อ๋อฉีดคอ
ตอนที่ร้องเพลงนี่ฉีดตลอด
อ๋อยานก่อนจะห้องร้องก่อนจะขึ้นเวทีเฮาก็ฉีด ให้มันชุ่มแม่นบ่ชุ่มคอแม่นบ่ลูก
อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ
จะไปไทยเอายี่ห้อเพิ่นคักได้เด้อล่ะพระเอกแป้งนั่นน่ะ
ให้มันชุ่มคอ
อันนี้
อะไรยาดม พิมพ์เสียนลองดู
พิมเสนแม่งค่ะแม่เอาไว้เวลาอั่นเอาเป็น
จ้าเวลาอีหลาวินมันบ่ลูก
แม่นค่ะ
ครับ พิมพ์เสียนหนึ่ง
ดมพออั่นแก้ง่วง
หมดยัง ยังมีอีกนะ
ยังค่ะ
ยังมีอีกนะ
กระเป๋าน้อยน้อยนี่หลายคัก
ไปมันกระเป๋าโดเรมอนเนาะลูก <laughs> อันนี้เขาเอิ้นหยังก่อนแม่
วิกวาปรับ
เออวิกวิก
วิกเด็กเอ้าวิกยังมีอยู่ติซุมื้อนี่
โอ้ยมีอะเนาะ
มีค่ะ
แก้คัดจมูกมันบ่ลูก
แม่นค่ะ
คือตลับน้อยแท้
ตลับใหญ่อยู่บ้านค่ะแม่เป็นกระปุกบักใหญ่มักซื้อ
อืออันนี้สำหรับพก
วิก
ติดไว้
พา
อันสำหรับพกพา
ค่ะ
อะไรอีกลูก
ซุมื้อนี้
ฮอน
อ๋อฮอน
อืมช่วงนี้อีหลางานหลายกับพี่น้อง
กลิ่นฮอนชุ่มคอ
หนูติดฮอนคัก
คันบ่
ฮอน
ช่วงนี้
แม่นวันศุกร์วันเสาร์ก็บ่ได้เห็น
อ้ายเห็นแล้วบัดนี้อ้ายสิมาขอฮอนนำผู้ใดกิน <laughs>
อ้ายหนูซื้อติดกระเป๋าไว้ตลอดเลย
อันนี้นนทชัยแฟนเพจนนที่
สวัสดีครับ
ช่อง YouTube ชื่อว่าอะไรก่อนเอง
นนทชัย Official ครับ
ถ้าถ้าเพจนี้คือนนทชัยแฟนเพจอืม
แบงค์แบงค์นนทชัย
เอาเถอะเอาเธอคือมากกว่าหมู่มื้อนี่
ขับมาเรื่อยๆครับเรื่อยๆมาบริหารที่พักงาน
อีหลามานี่บ่เป็นหยังเด้เพราะว่าอีหลามาปกติ ดี
ครับ
พักจักไร
พนักงานสองไหล
สองพักงานสองไรเขาครูพักงานผม
พนักงานสองไหล
มีอะไรอีกอ่ะให้น้องยงยูกิให้ให้หมดก่อน
กระดาษซับมันค่ะ
กระดาษซับมันซับหน้า
แพงมาก
เวลาหน้ามัน
อุ๊ย บ่ใช้จักเที่ยเดะอ้ายแม่อุ้มบังคับใช้อยู่แต่ว่าบ่บ่เฮ็ดจักเที่ย
<laughs> เอาหนาเขาก็สิบ่ได้เป็นสิวนะลูก
ใช้บ่เป็นแหมอ้ายเอามาซื่อซื่อเบิด
หมดยัง
เบิดแล้วค่ะ
หมดแล้วนะครับ
วันนี้ยายไฝ
หมดแล้ว
ถ่าย
หมดแล้วแล้วก็
น้องยูมาฝากแม่ๆนะคะ
กระเป๋าสีชมพูอันน้อยนิดของน้องยู
น้ำค่ะ
มีน้ำ
ทางช่อง YouTube ไฝทองแฟนเพจไฝทอง Channel นะคะ
องุ่น
ปาดเอาเงินให้อากินเลยเด้อ
เอาคือเป็นพ่วงงามแท้
เนาะ
เพิ่นสั่งมาให้ค่ะ
ผู้ได้เอามาฝากลูก
บ่
เพิ่นสั่งมาให้
ของต่างประเทศพร้อมนี่แม่นี่ น่าจะมาจากญี่
เอาก็จะส่งอันส่งพัสดุมาสั่นบ่ลูก
แม่นค่ะแม่ทางห้องเย็น
น่าจะมาจากญี่ปุ่นนะ อุ้ยพวงสวยมากองุ่น
อืม
อันนี้ให้ไอคอกินน้ำเลยเด้อ
สวยสวยสวย
ค่ะเดี๋ยวหนูสิไปล้างมาสู่
องุ่นและอะไรอีกกระเป๋าอันน้อยนิดของน้องยูนะครับงาม
โอ้ยแบ่งเธอก็จะไปสอบของน้องคักหลาย
อันนี้พัดลมแม่พัดลมเคลื่อนที่
พัด ใบพัด เดี๋ยวหนูสิไปซักมันอยู่เพราะว่ามันถืกน้ำปลามื้อนั้นน้ำปลาเหี่ยใส่เบิดกระเป๋าเลย น้ำยาบ้วนปากไงแล้วก็สเปรย์เย็น
อ๋ออันนี้อะไรอ่ะ
หมดแล้วค่ะพวงกุญแจ มันถืกน้ำปลาแม่อ้าย
บอเอาไปซักเอาไปตากแดดลูก
ไปเฮ็ดจั่งใดจั่งให้มันถือแล้วลูก
แล้วหนูสิไปซักเอา
โอเค
กินข้าวผัดมื้อนั้นล่ะอ้าย <laughs> บัดนี้น้ำปลามันถุงใหญ่ไหมคะแม่
โอ๊ยนกยุกิ
เอออาอาทิตย์นี้อีหลารู้สึกว่าสิอั่นมีเนื้อมีหนังขึ้นกว่าอาทิตย์ต้องหันนิดนึงแล้ว
ยุกิ
กินหลายค่ะแม่ลง
ละ
บางหันบ่ได้บางหันผอมแห้ง
กรุงเทพกินหลาย
ละ
บางหันผอมแห้งเดี๋ยวย่านอีหลาวิ่งอีก
เมื่อกี้เมื่อกี้ไอจับเมื่อกี้เนี่ย
แน่ๆอย่าไปกวน
เหม็น
กินน้ำปลา
น้อง
นวลหนูไปฉีดอั่นยาบำรุงมาค่ะแม่จั่งค่อยกินข้าวแซ่บ
อ๋อ
ติ
แม่นค่ะ
อืมอาทิตย์บางหันที่แม่ท้วงนี่อีหลาน่ะผอมแห้ง
นี่แหละครับ นี่คือ
แม่นค่ะน้ำหนักลงหลาย
นี่คือเอ่อ
แต่ว่างามหลายครับพี่น้อง
สิ่งที่น้องพกในแต่ละวันเนาะก็มีเงินในกระเป๋าสองร้อยเอาไว้กินก๋วยเตี๋ยวร้านแม่พูน
แม่นค่ะ
เพราะว่าพ่อกับแม่มาส่งไว้แล้วพ่อแล้วก็กลับไปบ้าน <laughs>
มาก่อนหมู่พร้อมโอเคครับพี่น้องเดี๋ยว
บัดที่นี้ก็แม่น
นน
พ่อพ่อแม่แม่เอื้อยอ้ายในวงดูแลต่อเด้อค่ะเป็นพวกที่ซ้อมแล้วพ่อจั่งสิมา
นนทชัยก็สิมาถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับอันนี้คือ สิ่งที่น้องยูพกมาซ้อมเลยนะครับสวัสดีฝากช่องแอมเนี่ยล่ะ
ฝากติดตามช่องพี่แบงค์ปั้น YouTube นะคะ
เว้ย นนทชัย Official โอ้ยเนาะ
พี่แบงค์นนทชัย Official นะคะช่องแม่ไฟนำด้วยค่ะ
ครับ
แม่ไลฟ์สดบ่คะ
ค่ะ บ่อีแม่ถ่ายคลิปคือกันลูกเอาเดี๋ยวเอาลง YouTube ให้แม่แม่ทาง
โอ้ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับผมสวัสดี
YouTube
ขอบคุณค่ะ
ครับ